สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้พามาอัปเดตนะครับ จาก EP ที่2นะครับ ได้ทำไปได้ขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาไปเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็วันนี้ ผ่านมาแค่2วันนะครับ ผ่านมาแค่2วันก็ เชื้อก็เริ่มเดินแล้วนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มาเริ่มเดินแล้วนะครับ จะเห็นได้จากสปอร์สีขาวนะครับ ตัวอ่อนคือสปอร์สีขาวนะครับตอนนี้ที่เป็นสีเขียวก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ ก็ผ่านมาแค่2วันนี้นะครับ ที่เป็นสีเหลืองๆนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ เชื้อรานะครับ มันเป็นสีของข้าวนะครับ ผม ใช้ข้าวราคาค่อนข้างคุ้มนะครับ ลดต้นทุน สไตล์พอเพียงนะครับ ข้าวถูกนะครับข้าวนี้ครับ สีมันจะเป็นสีแดงๆนิดนึงครับ แต่เดี๋ยวพอเชื้อเดินดีนะครับมันก็จะเป็นสีเขียวหมดครับ พอเปิดลองทำเลยครับก็ง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก ก็ ใช้ในสวนทุเรียนหรือสวนผลไม้ได้หมดนะครับ ป้องกัน เชื้อรา ตัวร้ายนะครับ ป้องกันไฟทอปเทอร่ารากหนาวโคนหนาวนะครับได้ดีครับ ก็ช่วงหน้าฝนนี่ครับ จะใช้สารเคมีก็ใช้ยากนะครับฝนมันตกครับ ภาคใต้เรานะครับก็ตกก็ เป็นเดือนเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเราฉีดยาไม่ทันนะครับ ก็ช่วงฝนก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ว่านลงไปที่โคนก่อนนะครับ ว่านทิ้งไปครับเชื้อเขาก็จะทำงานเองนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ ถ้าใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วนี่ ห้ามใช้ยาเคมี ยาฆ่าเชื้อรานะครับ เพราะเขาจะแพ้ครับ เชื้อเขาจะตายหมดนะครับ